สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวาปีปทุมครับผม ลูกสาวคลอดแล้วครับผม ผมก็มาเห็น บ่รู้ว่าหมดไปครับ มีได้สองตัว ตอนนี้เลยครับผม ตอนนี้ เวลาเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย 18 นาฬิกา 20 นาทีครับผม กำลังว่าสิมาให้อาหาร เพิ่นคลอดออกแล้วสองตัวครับ บ่รู้ว่าจั่งใดบ่ครับนี่ โอ้ โชคดีใส่ปีใหม่พอดีครับผม เนี่ยนะครับ บ่รู้ว่าหมดไปบ่ครับผม ลุ้นต่อไปครับผม โอ้ ขนคิงลุกครับ ให้โชคเนาะลูกสาว สาวเหมยครับนี่ สาวเหมย แต่เพิ่นฮู้คักครับผม เอาลูก เอาหมดไปลูกเร็ว เบ่งลูกเบ่ง เนี่ย ตัวนี้ครับผม ตัวท้อง ตัวที่ผมว่าจะถ่ายให้เบิ่งว่าซื้อหมูท้องมามันเป็นจั่งใดครับ เพิ่นเลยคลอดก่อนซ้ำครับนี่ บ่ทันได้ถ่ายอยู่ เบ่งลูกหล่า เบ่งเร็ว โอ้ ดีใจครับผม ดีใจ นี่แหละครับความสุขของเฮา ของคนเลี้ยงหมูนะครับผม เฮาก็หม่องเฮาสิได้ลูกหมูนี่แหละครับ เพิ่นคลอดลูกมาเฮาก็ เออ เฮารอมานะครับ 4-5 เดือน โอ้ หมดไปน้อลูกสาว หมดไปลูกหล่า ตัวนี้ซื้อมาครับผม ซื้อเพิ่นท้องมา บ่รู้ว่าเพิ่นทับอิหยังมาครับผม แต่ว่าของเพิ่น เพิ่นจะเป็นสามสายครับ ป่า เหมย แล้วก็ดูร็อกครับผม โอ้ หมดไปเนาะ ลุ้นยาวไปครับผม เพิ่นออกมาหาสาวนี่บุครับ มาบ่ทันครับ โอ้ เนี่ยครับ ธรรมชาติของหมูป่าเลยครับผม เพิ่นออกมานี่ครับ เฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลย เนี่ยครับ เพิ่นจะจัดการของเพิ่นเองครับ เฮาบ่ต้องมาตัดสายดือตัดหยังครับ นี่ครับ เพิ่นออกมา ออกมาแล้วเพิ่นก็จะ พอแต่อยู่แป๊บหนึ่งครับ เพิ่นจะย่างหานมเลยครับ มื้อเช้าก็บ่มีอาการหยังนี่ครับผมตัวนี้ บ่มีกัดบ่มีหยังเลย แต่ว่าสาวเหมยนี่ครับ เพิ่นเชื่องครับ เพิ่นเป็นซื่อๆ แล้วๆ บ่คือจั่งสิออกแหมครับ คือจั่งคลิปแรกที่ผมว่าอาการหมูที่เพิ่นจะคลอดลูกแม่นบ่ครับ เพิ่นจะกระวนกระวายครับ กัดคอกกัดหยัง กัดหญ้ากัดหยัง แต่ว่านี่ อันนี้บ่เลยครับ บ่เห็น ซื่อๆ อยู่ ตอนเช้านะครับ ตอนผมให้อาหารตอนเช้าบ่มีอาการหยังครับ ผมก็เลยไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวให้หยังอยู่ครับ กลับมา 6 โมงครึ่งครับ 6 โมง 20 เห็นแล้วสองตัว โอ้ย มีอีกบ่น้อลูกเอ้ย สาวแม่แรกครับผม ท้องแรก แต่ลูกก็ถือว่าแข็งแรงดีครับ หมดยังน้อนี่ ตัวบักใหญ่คือสิให้ลูกน้อยแท้ลูก ลุ้นนำกันครับผม ต่อไปท้องหน้าครับผม ผมน่าจะใส่ตัวนี้ครับ เพราะนี่ผมมีพ่อพันธุ์อยู่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปลาเลือดสูงครับผม ปลาเลือดสูงครับ อันนี้เป็นปลาบวกเหมยครับ ตัวนี้ หูน้อยๆ ครับ เลือดสูง ไอ้ตัวนี้เอามาจากกาฬสินธุ์ครับผม เอามาจากกาฬสินธุ์ นู่นครับ อันนั้นก็ตัวหนึ่งครับ รอเพิ่นทับแล้วครับ บ่รู้ว่าจะติดหรือยัง เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวผมจะย้ายคอกออกอยู่ครับ อ๋อ หมดยังวะเนาะลูก พู้นนะครับ ย่างแล้ว คือจั่งคอกแรกที่ผมออกครับ มันออกมานี่ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คราวเดียวครับ สะดือสะหยังเราบ่ต้องตัดเลยครับ ปล่อยไว้เลยครับ เดี๋ยวแม่เพิ่นจะเฮ็ดของเพิ่นเองครับ แต่ว่าดีแนวหนึ่งครับ นี่คือปุ๊บ พอออกปุ๊บนี่ พอแต่อยู่ คือตะพัดออกมาเลยครับ ออกมาแล้วคราวเดียวครับ ประมาณจักนาทีเอง เพิ่นสิย่างหานมอย่างเดียวเลยครับ บ่ย่างหาแนวอื่นเลย ดีครับ เหมาะส่ำผู้ใดว่าอยากหัดเลี้ยง อยากลองเลี้ยงเบิ่งครับ ก่อนที่อยากไปเลี้ยงหมูขาวเนาะครับผม ลองเลี้ยงหมูป่าเบิ่ง เราลองทำความเข้าใจกับเขาเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใด เลี้ยงง่ายจั่งใด มีโรคมีหยังบ่จั่งซี้แหมครับ แล้วเราก็จั่งค่อย พอเราเก่งแล้วครับ พอเรารู้แล้วว่า เออ มันเป็นจั่งซี้ มีโรคหยังแหน่ หมูน้อยเราเบิ่งจั่งใด หมูใหญ่เบิ่งจั่งใด หมูท้องเบิ่งจั่งใดนี่ครับ คันเราอยากเลี้ยงหมูขาว เราก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปครับ แต่ว่าถ้าหมูขาวนะครับ เราก็ต้องใช้ต้นทุนสูงเนาะครับเนาะ ถ้าหมูบ้านเราเนาะ ใช้ต้นทุนสูง ในการเลี้ยง ในการขุนครับ ถ้าเราจะขุน อ๋อ นะครับ นั่นน่าจะออกทีหลังมั้งครับ นี่ อันนี้ออกก่อนนะครับ นี่กำลังกินนมอยู่ครับ ตัวนี้บ่ต่ำกว่า 70 โลดีครับ แต่ว่ามันเป็นท้องแรก ผมคิดว่าน่าจะเหลืออีกอยู่นะครับนะ เพราะว่า นั่นก็ไอ้นั่นยัง เขาว่าหยัง พังผืดอยู่นำตัวยังบ่ทันหมดอยู่ครับ ตัวนั้น เพิ่นเพิ่งคลอดนะครับ เพราะว่าคิดน่าจะเพิ่งคลอดนะครับ โอ้ ของขวัญปีใหม่ครับ ท้องแรก หมดยังลูก ตอนนี้หมูผมลงหมดนะครับ ผมลืมบอก หมูผมลงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตอนนี้มีหมูอยู่ 18 ตัวครับผม 21 ตัวครับผม กับอีกคอกหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับผม ที่ผมย้ายไปข้างหน้า เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ อยู่ข้างหน้า เป็นป่า เป็นเหมยซานครับ เป็นดำภูพานครับผม ดำภูพาน ไอ้ไซดูล็อกครับผม ได้มาสองตัว เพิ่งเอามาใหม่ครับ เป็นล็อกไผล็อกมันครับผม มันจะดีเวลา ข้อดีของการเฮ็ดเป็นล็อกจั่งซี้นะครับ เวลาเพิ่นคลอดลูกจั่งซี้ครับ เนี่ยครับ ลางคอกคันอยู่นำกันเพิ่นจะกินกันไหมครับ เพิ่นได้กินคาวเลือดคาวหยังครับ เพิ่นจะกินครับ หมู่เพิ่นจะกินกันครับ เฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ก็ดีครับ เพิ่นบ่ได้มาหากันครับ อ้อ จั่งใดน้อ ลูกคือบ่เบ่งออกอีกนะนี่ มื้อนี้วันหยัง วันพฤหัส วันพฤหัส วันพฤหัสบดีที่ 29 ครับ 29 ธันวาคม 2565 นี่สิแกะประตูนี่ครับ สิออกไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเบิดไปลูกเพิ่น อึ๊บ เชื่องครับผมนี่ พ่อพันธุ์ครับ เจ้านำโชคนี่ครับ เห็นตัวใหญ่ซื่อครับผม ฮู้คักครับ ว่าเฮาจับนอนอย่างเดียวเลยครับ ลูกชาย อึ๊บ นี่ครับผม เปิดออกได้แล้ว เป็นไงลูกละ มันเป็นลูก เหมือนจังลูก นี่แหละครับผม เดี๋ยวจั่งใดผมจะอัพให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเพิ่นสิมีลูกคลอดออกอีกบ่ครับ หรือว่าสิได้แค่สองตัวแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาหาเฟียงครับ หาเฟียงหาหยังมาให้เพิ่นกันครับผม ให้เพิ่นนอนอยู่กับลูกเพิ่นอุ่นๆครับ มื้อแลง เพราะมันอากาศเย็นจักหน่อยครับผม จั่งใดคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับนี่นะครับผม สวัสดีครับผม